นั่นแหละ พอหลับตาลง เสียงคลื่นโลกธาตุหวั่นไหว หลับตาลงอีกตูมอีกตอนนี้โลกธาตุหวั่นไหว ลืมตาปั๊บ โน่นล่างตัวเองยาวเหยียดได้โน่น หัวไปชนขั้วโลกเหนือน่ะเท้าชนขั้วโลกใต้ดูที่ ตั้งสติไว้ เพราะมันรวมทั้งอนัตตาทั้งหมดเลยนี่ เห็นไหมล่ะดูที่มันไปเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่องของมัน ก็พูดเสมอว่าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนเราไม่เคยรู้เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเราพูดเสมอไง นี่มหาเหตุมัน อย่างนี้จะกล้าสอนลูก ด้วยเอาชีวิตแลกนั่นเหรอ จะกล้าปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยชีวิตอย่างนั้นเหรอ จะกล้าปกป้องหลักธรรมหลักวินัยด้วยชีวิตอย่างนั้นเหรอ ถ้ามันไม่รู้มันไม่เห็นมาถึงระดับนั้น ความเชื่อความเลื่อมใส ยังไม่ฝังลึกหรอกลูก อันนี้มันรู้มันเห็นมาระดับนั้น แล้วไม่ได้สงสัยเนี่ย ในความรู้ การรู้การเห็น ยังทราบ แล้วจะหลงโลกหลงทางได้ยังไง โน่นจนโน่นล่าหมุนโน่น เลี้ยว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 ไม่มีต้นไม้ไม่มีภูเขาไม่มี หินไม่มีทรายที่สูง อีกแล้วร่างหมุนรอบ ภูเขาต้นไม้ ห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำท้องมหาสมุทรราบเหมือนหน้ากล่อง ดูที่ อำนาจจิตนั่นน่ะทำไมหลวงปู่จึงไม่เป็นบ้า ศีลสะอาดบริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิปรารถนาพระนิพพานปรารถนาเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้ปรารถนาเป็นฤทธิ์เป็นเดช ดูพอเข้าใจไหม ไม่ได้ปรารถนาสิ่งนี้แต่มันเห็นสิ่งนี้มันผ่านสิ่งนี้จะว่าไง ผ่านหรือยัง ผ่านมาสอนพระรูปนี้หน่อย นั่นเรื่องของเรื่องมัน นั่นแหละความศรัทธาฝังลึกไม่มีคำว่าถอน ตายได้ทุกขณะจิต ไม่มีคำว่า เพิกถอนหลักธรรมหลักวินัย แม้แต่เล็กๆน้อยๆความรู้สึก แน่นปึ๊กเข้าไปแน่นปึ๊กเข้าไปเหมือนกับภูเขาหิน ทั้งลูกทับสามแดนโลกธาตุใช้คำนี้แหละ มันเป็นอย่างนั้น นี่ภาคปฏิบัติเป็นอย่างนั้น โอ้เวลาหยุดกึก นั่น เห็นไหมล่ะ แต่ว่าร่างนี่ขาวโพลนนะ ร่างใหญ่ขาวโพนสะอาดสะอ้านเลยนะ หมุนเลี้ยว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 หยุดกึก ก็ดูดิมันก็เหมือนกับแผ่นน้ำแผ่นเดียวเรียบราบ แต่ว่ามันไม่ได้จมลงไปนะ นั่นคือมันไม่มี ดินไม่มีหินไม่มีต้นไม้มันจะราบเหมือนกับหน้ากอง แต่เวลาที่มันหมุนเห็นหมดนะเม็ดหินเม็ดทรายแม่น้ำมหาสมุทร หมุนรวมกันไปหมดเลยนะเป็นผืนแผ่นเดียวเหมือนกับเสื่อแผ่นเดียว นั่นเวลาที่มันหยุดกึก มันจึงจิตกระด้างเห็นไหมล่ะ ที่พูดให้ฟังนั่นแหละ ไม่กระด้างยังไง มันก็เป็นไปตามมรรคนั่นน่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันยังไม่ไปถึงจุดของมัน มันไปเฉพาะรูป แต่เวทนามันยังอยู่นี่ เพราะร่างกายยังอยู่มันต้องมีเวทนา ปัญญาเรายังไม่ถึงมัน มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าปัญญาถึงมันมันก็วางปั๊บตั้งแต่วันนั้นมันก็จบสิ้นไปนะ ปัญญายังไม่ถึงแต่ก็ยังดีให้เรารู้ให้เราเห็น เวลาที่มัน แข็งกระด้าง นี่แหละที่ว่ามันเป็นจุดเป็นต่อมของมันนั่นแหละ มันจะได้แผ่เมตตาเข้าไปจุดที่มันแข็งกระด้างนั่นเห็นไหมล่ะนั่นเวทนา รูปหายไปแต่เวทนามันยังไม่หายไปไหนนี่มันยังไม่หายไปไหนนี่มันยังอยู่ของมันอยู่อย่างนั้นเพราะยังไม่ตายนี่ แม้แต่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ก็ต้องมีเวทนา มีสุขมีทุกข์เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ย่อมมีนี่มีหิวมีกระหาย มีเจ็บมีปวดมีสุขมีทุกข์ธรรมดาธรรมชาติเราไม่เข้าใจมันนี่ใหม่ๆนี่นะ เวลาที่มันลงตัวของมันจึงทราบอ๋อมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ มหัศจรรย์ไหมล่ะลูกนี่ นี่ ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ตำราไม่ได้บอกนะลูกนะ เวลาเราไปเห็นอย่างนั้นปั๊บทำไมหลวงปู่จึงเป็นปกติ ไม่ได้ว่าวิวในจิตในใจอีกก็เพราะสติมันเต็มที่ของมันนี่อะไรเกิดขึ้นก็สละตายไม่ได้หลงสิ่งนั้นนี่ พูดถึงว่าถ้าศีลไม่สะอาด ศีลด่างพร้อยศีลขาดศีลทะลุย่อมที่จะเกิดจิตวิปลาสในการทำจิตภาวนา เป็นบ้าเป็นบอไปทันที เหมือนกับหมู่กับคณะที่เล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อกี้ แต่ทำไมหลวงปู่จึงไม่เป็น เป็นได้ยังไงเขาเคารพพุทธเจ้าเนี่ย หลวงปู่ไม่ได้เคารพสิ่งที่หลวงปู่รู้เห็นนี่ สิ่งที่หลวงปู่รู้เห็นเป็นอำนาจของพระพุทธเจ้าผู้เป็นบิดาเราเท่านั้นเอง ไม่ใช่เป็นของหลวงปู่นี่ หลวงปู่หลวงตาหลวงนี้จะมีอะไร ก็เป็นมนุษย์เดินดินไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอานุภาพใดๆอาศัยผู้เป็นบิดาบารมีก็บารมีผู้เป็นบิดาคือสมณะโคดมพุทธเจ้า ได้อยู่ได้ฉันเขากราบเขาไหว้ก็เพราะบารมีผู้เป็นบิดาก็คือสมณะโคดมพุทธเจ้า มันจะไปหลงได้ยังไง นั่นมันจะเป็นบ้าได้ยังไงเพราะไม่ใช่ของเรานี่เราเห็นนี่คืออำนาจพระรัตนตรัยอำนาจของพระพุทธเจ้า มันจะไปหลงได้ยังไง นั่นเวลาวางสภาวะของมันนั่นแหละ มันเหมือนกับน้ำนิ่ง โลกทั้งโลกไม่มีดิน เป็นน้ำนิ่งสะอาดใส บริสุทธิ์นั่นแหละจึงเกิดจุดต่อมแห่งความบริสุทธิ์เกิดขึ้นเห็นไหม มันต้องเป็นอย่างนั้นเดินมากแบบนี้ พูดให้ฟังก็เป็นธรรมทานเท่านั้น ที่จะว่าเรานี่ไปประมาทจากจ้วงพระแม่ครูบาอาจารย์เอง เราจะประมาทที่ไหน เราอยากเห็น พุทธศาสนาคงเส้นคงวาอยู่แบบนี้ อยากเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์รวมตัวกันเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นในสองนิกาย แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ต่างไปต่างมิติมานะ อย่ามายุ่งกับกูเรื่องของกูนั่นเห็นไหมล่ะ กูอยากจะทำอะไรมันเรื่องของกู อยากจะจับเงินจับทองก็เรื่องของกูอยากจะขุดดินดายากก็เรื่องของกูเห็นไหมล่ะ พูดไปทำนองนั้น อยากจะมีลูกมีเมียก็เรื่องของกู อยากจะเล่นบ้องปืนบ้องไฟเทแหล่เทเสียงทำเครื่องรางของขลังขายก็เรื่องของกู มึงมาจากไหนมายุ่งกับกู บวชเมื่อวานนี้เห็นไหมล่ะเขาว่าเรา ยอมรับ รับฟังทั้งหมดนั่นแหละ แต่ไม่ยอมทำตามพวกเธอทั้งหลาย เพราะนี่ไม่ใช่หลักคำสอนของสมณะโคดมพุทธเจ้า ถ้าหลวงปู่ไม่รู้ไม่เห็นแบบนี้ ก็คงจะเป็นพระธรรมดา ครูบาอาจารย์พูดก็คงจะเชื่อ หลงงมงายกับครูกับบาผู้ที่ทำลายธรรมทำลายวินัย ผู้ที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัย พาลูกพาหลานทำลายพระพุทธศาสนา อยากจะทำอะไรก็ทำตามใจของตัวเอง ขอให้มีลาภสักการะ ความสรรเสริญเดือนยอมีเงินมีทองมาก มีคนมาศรัทธาเยอะๆขนเงินขนทองขนสิ่งของมาให้ นี่แหละคือบารมีของข้าพเจ้า คิดกันอย่างนั้น ก็แล้วแต่หลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย ไม่คิดถึงผู้เป็นบิดามารดา ผู้เป็นศาสดาคือพระวินัยเลย ศีลของพระพากันฆ่าพากันทำลาย คิดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ คิดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ ผลสุดท้ายเวลากรรมมาถึง ก็ต้องร่วงไปเหมือนทิศอาทิตย์อลงกต ทิศแย้ม ทิศนี่ทิศเมืองอย่างนี้ ในหลายๆทิศที่ลูกเห็นนั่นแหละเป็นยังไงพี่นาวนะลูกนะพูดให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจนักปฏิบัติ อุทาหรณ์สอนใจคนดีพระดีที่นับถือพระพุทธศาสนาแท้ พวกที่แปลกปลอมเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายตัวใครตัวมัน พูดให้ฟังเพื่อเป็นธรรมทาน ถ้าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิศีลสะอาดบริสุทธิ์สมาธิสะอาดบริสุทธิ์ปัญญาสะอาดบริสุทธิ์ ทำจิตภาวนาไม่มีคำว่าเป็นบ้านะลูกนะ สิ่งที่เรารู้เห็นนี่อำนาจพระรัตนตรัยอำนาจพระพุทธเจ้า โอ้พระพุทธเจ้ามหัศจรรย์จริงเห็นไหมล่ะ เราเห็นแล้วนี่ เห็นแค่นี้สมัครแค่นี้ก็เป็นบุญของเราแล้ว ไม่ใช่ของเรานี่ ของเราเป็นสาวกผู้เป็นผู้ปฏิบัติตามเท่านั้นนะโอ้นี่อำนาจของผู้เป็นบิดาเลิศประเสริฐแบบนี้ และจะกล้าผิดพระวินัยเลย แม้แต่เล็กเล็กน้อยๆก็ไม่กล้า นี่เป็นความจริงอย่างนี้ เลยพูดให้ลูกหลานฟัง นี่ใกล้จะเทศกาลออกพรรษาแล้ว เหลือเพียง15 วัน ตั้งแต่ต้นเริ่มเข้าพรรษามา พวกเราทำอะไรดีๆให้กับตัวเองหรือไม่ พระเราศีลสะอาดหมดจดหรือไม่ พระเรานี่สมาธิสะอาดหมดจดหรือไม่ปัญญาสะอาดหมดจดหรือไม่ รีบกระทำให้ตัวเองสะอาดบริสุทธิ์เพื่อปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเถิด อย่าบูชาด้วยอามิส สิ่งของต่างๆที่เป็นข้าวของเงินทองดอกไม้ธูปเทียน ประโยชน์มันน้อยนิด แต่ถ้าใครปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยชีวิต ทำศีลให้สะอาดบริสุทธิ์เรียกว่าศีลวิสุทธิ ทำสมาธิให้เป็นสัมมาสมาธิสะอาดบริสุทธิ์เรียกว่าสมาธิวิสุทธิ ทำปัญญาให้เป็น สะอาดเป็นสิ่งของที่ขาวบริสุทธิ์ที่เป็น ปัญญา ในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น ที่เรียกว่าปัญญาวิสุทธิ ทำปัญญาให้สะอาดบริสุทธิ์ พุทธผ่องทั้งศีลสมาธิปัญญา สละเป็นสละตาย มอบกายถวายชีวิตบูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลา ผู้นั้นจะสามารถประพฤติปฏิบัติตนเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ กึ่งพุทธกาล ย่อมจะมีพระอริยบุคคลเกิดขึ้น พระผู้ที่มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้า ด้วยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิด้วยกายนี้ มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าย่อมที่จะเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ สามารถที่จะทรงมรรคทรงผล ในปัจจุบันไม่สงสัยขอโมทนาด้วยสาธุ